สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็น ผ้ายันต์พัดโบกมหาลาภนะครับเรียกคนเรียกเงินนะครับของหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ ออกในปี 2567 นะครับปัจจุบัน 2569 นะครับผ่านระยะเวลา 2 ปีนะครับผม รุ่นนี้ทันหลวงพ่อแม้นเสกนะครับ ในรูปก็จะมีรูปหลวงพ่อแม้นมีพระนาคปกนะครับชื่อเสียงที่ดังของหลวงพ่อแม้นนะครับ มีพระศิวลีนะมียันเรียกลาภต่างๆนะครับ ขนาดกว้างก็ 9 นิ้วนะครับ ยาว 19 นิ้วนะครับ ทุกผืนเนี่ยจะรันหมายเลข number นะครับผืนตัวอย่างที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยนะครับหมายเลข 3,000 นะครับ หมายเลขก็จะอยู่ขอบนะครับทางขวาด้านล่างนะครับ นะ เรื่องของ นะครับเรื่องของสินทรัพย์เรื่องทางตรงนี้มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าผ้ายันเนี่ยก็คือเรียกคนเนี่ย กว้าง 9 นะครับยาว 19 นิ้วนะครับ ใครสนใจก็เช่าไปบูชาแล้วก็ไปใส่กรอบนะครับ เรื่องของการเรียกคนมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะรับราชการก็ work นะครับเพราะว่าทำให้เจ้านายชอบนะครับบูชาติดตัวไปก็เป็นนะครับที่นิยมชมชอบของเจ้านายลูกน้องทำงานก็ง่ายนะครับได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้น นะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับคนที่ทำมาค้าขาย นะครับก็เอาไว้นะครับพระศิวลีก็เป็นเรื่องของโชคลาภอยู่แล้วนะครับ เป็นยันพระศิวลีนะครับนำโชคนำลาภเข้ามานะครับแล้วก็อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับศึกษาตำราหลวงพ่อจงมาเลยนะครับ นะ ก็เอาไว้เรียกลาภนะสำหรับคนทำมาค้าขายนะครับก็จะดึงลูกค้าเข้ามาซื้อของมากมายรับราชการเจ้านายก็จะเอ็นดูนักไข้นะโปรโมทนะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆนะครับมีเงินเดือนมีรายได้สุดท้ายก็บำนาญก็มีก้อนใหญ่นะครับก็ นะครับมีความสุขตามอัตภาพนะครับของข้าราชการนะครับไม่ไปคดไปโกงนะครับ นะเกษียณมาก็จะมีบำนาญใช้นะครับ แล้วก็คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานอิสระต่างๆนะครับ ทำเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับก็จะนำมาให้คนมาเข้ามาดูติดตามกันเยอะนะครับพอคนเข้ามาดูมาติดตามกันเยอะรายได้ก็จะเยอะตามนะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยด้านกำลังใจเพราะปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเราต้องหาวัตถุมงคลที่มาช่วยด้านจิตใจ นะครับซึ่งมันมีพลังนะครับพลังงานที่เหนือโลกนะครับเหนือโลกเหนือความสามารถของเราที่จะไปควบคุมนะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ทรุดโทรมตกต่ำ นะครับหลังจากที่โควิดระบาดไปทั่วโลกได้นะครับ นะครับผมร้านอวยพรพระเครื่องก็ขอแนะนำรายการนี้เลยครับนะเป็นสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยแล้วก็ทันเกจิ นะครับ อาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอธิษฐานจิตไว้ นะครับ ซึ่งเก็บไว้ก็เป็นมูลค่านะครับเก็บไว้ก็เป็นมูลค่าแก่ลูกหลานสืบไปนะครับอย่างที่บอกเอาไปเข้ากรอบไปซะต่อไปอนาคตจะมีค่ามากนะครับเพราะอย่างหลวงพ่อแม้เนี่ยท่านเป็นพระเกจิชื่อเสียงโด่งดัง นะครับฟันธงเลยนะครับว่าต่อไปท่าน วัตถุมงคลต่างๆของท่านเนี่ยนะครับ มีราคาสูงแน่เพราะของผมเนี่ยนะครับคนจีนนะครับสิงคโปร์ก็เช่าวัตถุมงคลท่านออกไปเยอะนะครับ ผมให้เช่าบูชาไปเยอะตั้งแต่สมัยท่านยังอยู่แล้วนะครับ นี่สวยสดงดงามมีหมายเลข number รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ